นะครับ หลังจากที่เราตกปลาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว เช้า เช้าตู่เลย
กี่โมงเนี่ย
10:30
10:30
<laughs> ห่วงจะตก
มื้อเช้ามื้อเช้า
มื้อเช้าครับมา กินข้าวด้วยกันครับนี่ครับ เมนูกับข้าวนะครับนี่
เอาช้อนนี้ตักช้อนละ
ครับเช
จากเมื่อคืน
ฟเราอยู่นี่ครับ
เชฟเป้
เชฟเปเป้
โอ้ยมี อะไรมั่งครับต้มยำปลาเนาะ
ต้มยำปลาอะไรเนี่ยปลา
ไอเหลืองกะลีซีครับ
ซี
ครับ แล้วก็หมึกน้ำดำครับ
ตัว หมึกเมื่อคืน
สดๆหมึกเมื่อคืนครับตกสดๆนี่มือโป
สี่ตัว ห้าตัวห้าตัว
เรา
ตัวเล็กไม่ต้องไปนับหรอก
อยู่นี่โปเราอยู่นี่ ส่วนปลานี่ครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูในคลิปก็รู้ว่าใครตกได้ตัวไหนตัวไหน บรรยากาศกินข้าวนะครับ วิถีชีวิตนะครับ คนตกปลาอย่างนี้แหละนะครับสัมผัสชีวิตง่ายๆครับ ในเรือนะครับ นี่ครับ มากินข้าวด้วยกันครับ
แข่งไหนโดนหมด
บรรยากาศกินข้าวในเรือครับ นั่งกินข้าวด้วยกันนะครับ มีปลาครับ อันนี้ก็ปลาครับ
ไว้นี่อะไรเนี่ย
อยู่ในถังก็มีนะครับ ตอนนี้ก็พักกินข้าวก่อนครับ ส่วนสายเรายังลอยไว้อยู่ครับ ส่วนสายเรายังลอยไว้อยู่ครับ เดี๋ยวมานั่งกินข้าวกันก่อน นะครับบรรยากาศ นี่แหละครับทริปแต่ละทริปที่เราออกมานะครับ ก็จะ
ข้าวหอมมันลาก
ตกกันไปนะครับ ได้ปลาสดๆมาก็ มาทำกับข้าวกินกันนะครับ แล้วแต่เราจะสรรหาเมนูไหน นะครับ เป็นต้มยำ แล้วก็หมึกนะครับหมึกเมื่อคืนครับ นี่ครับ ได้หมึกอยู่คนเดียวนี่แหละ ไม่รู้เขาใช้ฝีมืออะไรตกก็ไม่รู้
นุ้ยนุ้ย
ไม่ได้ถ่ายตอนที่เราตกหมึก
ไม่พันปลาย
อ๋อพี่มันลงมาเลย
มากินข้าวก่อน เดี๋ยวจะได้วิ่งย้ายหมายอีกทีนึง ครับ
ใหญ่
เฮียทำไมต้องกินน้ำลายตามด้วย <laughs> เฮ้ยคนไม่ได้นอนอ่ะโอ้โหตกปลาไม่หยุดไม่หย่อนเลย ไม่หลับไม่นอนครับ
อ้าว พี่ตอนหลัง
ง่ายๆครับ ใช้ชีวิตง่ายๆเนาะในเรือ
ผมว่าให้ไปหมดแล้วนะพี่เนี่ยนี่ไง อะไรอาหารมา
ครับนะ
จานไปผมนึก
นี่ครับ
ไม่ก็เห็นว่ามันจะได้
ว่า
มากินข้าวด้วยกันครับ
สอง
พี่เอาไอ้นี่ไปแล้ว
บรรยากาศเอาเลยเอาเลยครับมากินอย่างนี้แล้วครับ โอ้โหหมึกไข่ครับหมึกไข่
ช่วงเวลาเนี้ยแหละ ช่วงเวลาแห่งความสุข กินปุ๊บสายวิ่งปั๊บ
เดี๋ยวชามข้าวกระจาย
ข้าวเข้าปากปั๊บสายวิ่งปั๊บ
น้ำดำครับหมึกน้ำดำครับ
จะมีสะพานมาขัดจังหวะหรือเปล่า
คำใหญ่ๆครับคำแรกคำใหญ่ๆ
นี่แหละพี่
มาเจ้าที่ทางแม่นางกินข้าวครับ
เละน้ำ
มาครับกินข้าวด้วยกัน
ลอง
ไม่ของพี่มี
ได้ยังครับ
มีแล้วมีแล้ว
ไม่มีครับไม่มี นั่นไง เอาขึ้นมาเลย <laughs> เล็ก
กินอยู่แล้ว เวลากินข้าวอย่าหย่อนเบ็ดครับ เดี๋ยวไม่ได้กินดีอ่ะ แล้วก็หมาซะด้วยสิ ไม่ได้กินข้าวแล้วผมว่าอุ้ยโดนครับ
เห็นไหมบอกแล้วมารมาจนได้
ไป
เอาปลาไม่ต้องกิน
รีบเอาขึ้นใช่ไหมที่หมุนเร็วๆเนี่ย
เวลากินข้าวห้ามหย่อนเบ็ดบอดมันจะสายใหญ่พอเดี๋ยวจามกระจายก็แบบนี้ ควงมาเลยนะ เป็นไงนานๆมาเจอสภาพแบบนี้ออกทริปดีอร่อยเหมือนเดิมนะกินข้าวนะ
ครับผม เป็นอะไรที่อยากสัมผัสมานาน
<laughs>
ไม่ได้มานานแล้ว
เปลี่ยนที่กินข้าวครับสบายสบาย กินเยอะๆเชฟกินเยอะๆใช้พลังงานเยอะ เนื้อแน่นดีนะตัวใหญ่เนาะ
ไม่ต้องกลัวเว้ยกูไม่
ถ้าเป็นอยู่บ้านทอดราดพริกเลยเนี่ย
เชฟกู
อร่อยเนี่ยทอดราดพริก ตัวใหญ่ๆ
ไม่มีเชฟนี่หิวเลยนะ
โอ้โหตัวใหญ่นะครับนี่ท่อนหัวครับท่อนหัวก็ได้เกือบเต็มชามนะครับ
เชฟบอกแล้วว่า ไม่ให้กินอาหารแห้ง
ไอเนี่ยมันพันอยู่
ไม่ได้ลงอ่ะ
ให้กินปลาอย่างเดียวห้ามกินอาหารแห้ง
<laughs>
ห้ามซื้ออาหารแห้งเข้า
เราตกปลาเราต้องหา
ห้ามเลยฮะ
คลองใจไอ้ตัวนั้นอยู่
อันไหน
ก่อนตัวเมื่อกี้อะพี่
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ออกทริปมานะครับ เผื่อ FC ทางบ้านอยากมากินมาเที่ยว ในเรือครับเปลี่ยนที่กินข้าว มาเหอะเดี๋ยวปลากินอีกผมว่าไม่ได้กินข้าวอ่ะ <laughs> กินให้ FC ทางบ้านเขาเห็น เผื่อใครที่อยากจะมา สัมผัสชีวิตแบบเรามั่ง ก็จะได้วางตัวถูก กินยาก่อนลงเรือไหมหรืออะไรดีต้องเตรียมอะไรไหม
เด้งมาก
กับข้าวก็ง่ายๆครับปลาที่เราตกได้นะครับ เป็นปลาที่เราตกได้นี่แหละ ได้มาสดๆก็มาทำกินกันครับ เดี๋ยวหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จก็ จะไปตกปลาเหมือนเดิมครับออกไปลอยสายเอาตกได้ดินไปด้วยครับ
เนื้อหวานเลย
ได้มาตัวแล้วครับ
พอตกน้ำเลย
แล้วนี่อันนี้ตัวที่สองกลางวัน
อร่อยมาก
เนาะ
เนื้ออย่างแน่นอ่ะ
นะมีครับมีเรื่อยๆนะเก็บไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวไปรวบรวมผลงานดูกันตอนเย็น
อันนี้มันคือปลาอะไรครับแม่
ไอ้เลือกที่นี่เลือกไอ้เหลืองกะลีซีครับ
ทำมีไซส์
ตระกูลเดียวกันกับปลากระพงอ่ะ เนื้ออร่อยถ้าทอดราดพริกนะโอ้โหเขาบอก ทำเนื้อฟูเหมือนปลาดุกก็อร่อยครับ ทอดใส่หม้อ ทอดใส่หม้อครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะ
ถูกต้องครับไหม น่าจะไหล
เล่น <laughs> เล่นมีช้อยเสียบกันหน่อย <laughs> นี่ไงไม่นั่งตากแดดแล้วไม่เข้ามาในร่มหรอแทนที่จะเอาถังออกมานั่งในร่มเอาร้อนแดด
ไม่ครับ ปกติชีวิตก็
เออ สู้แดดสู้ฝนอยู่แล้ว
สู้แดดอยู่แล้ว
เออ เอา นะครับ กินข้าวด้วยกันครับ เปลี่ยนที่กินข้าวมั่งเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ
ไอ้เล็กๆ นี้ทำอะไรกินนะฮะ
ฮะ
เล็กๆ เนี่ย
อือหือ นะครับ โอ้โห ลุ่มล่ำลุ่มล่ำกันแป๊บเดียวครับ หมดถ้วยหมดจานเลยครับ เดี๋ยวเราจะตกปลากันต่อนะครับ อร่อยไหมอ่ะ มีแรงแล้วนะ
เติมพลังแล้วครับ สู้
เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อในช่วงตกปลาครับ นะครับ เราจะพักเบรกช่วงกินข้าว มานำเสนอเมนูเราก็ อื้อหือ นะครับ กินกันไปเรื่อยนะครับ อร่อย อร่อย ปิดท้ายครับ คำสุดท้ายครับ อื้อหือ มาเจอกันใหม่ครับ ช่วงที่เราตกปลานะครับ บรรยากาศนี่แล้วอิ่มยังอะนะ เออ โอ้โห ไวยังลุ่มล่ำลุ่มล่ำห่วงตกปลา เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวออก
โอเค